ลูกอ่ะเขาจะถูก freeze ไว้อยู่ใน
ครับผม
liquid nitrogen
อ่าฮะ
อันเนี้ยมันมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ละกัน หนูตัวผู้กับตัวผู้ หนูตัวเมียกับตัวเมีย มีลูกกันได้แล้วนะครับ
ฮะ
คือสมมุติว่าเราเป็นคู่ชายชายหรือคู่หญิงหญิงอ่ะ
ครับ ครับ
ทุกคนน่ะอยากมีลูกของตัวเองหมด เราสามารถคงความสาวเราไว้ได้ ตัวอ่อนมันเริ่มแบ่งตัวแล้วครับ
โอ้นี่แบ่งตัวได้ เฮ้ยเจ็บจริงเหรอเนี่ย
เจ็บจริง
สวัสดีครับวันนี้สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมารู้จักสถานที่ที่เขารับฝากอสุจิครับ เขาจะดูแลอสุจิของคุณให้แข็งแรงครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเขา ฝากกันไปทำไมและเขาจะดูแลอสุจิคุณแบบไหนตามไปเลยครับ สวัสดีครับหมอเบียร์ครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ
ครับผม
เขาบอกคนที่เข้ามาที่เนี่ยเข้ามาเพื่อฝากอสุจิกันเขามาฝากกันทำไมครับ
โอ้ มีหลายอย่างเลยครับ อันแรกเลยคืออาจจะไม่ได้ฝากก่อน
ครับ
แค่มาตรวจก่อนว่า เอ๊ะ ก่อนมีลูก
อ่ะ
ว่าเหมือนแบบเขาจะพอมีลูกได้ไหม เคยเห็นคนที่เขาแบบเล่นเล่นกล้ามเข้าฟิตเนสไหมครับ
ครับ อ่ะครับ
แล้วเขาปักพวกฮอร์โมนเพศชาย
ครับผม
พวกนั้นอ่ะ บางทีพอปักไปแล้วอ่ะน้ำเชื้อเขาลดเหลือศูนย์เลย
อืม อ๋อเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ บางคนแบบจะก่อนจะแปลงเพศ
ครับ
ก่อนที่แบบสมมติเราเป็นผมเป็นผู้ชายเงี้ยแล้วก่อนผมจะ
อ่ะ
take ฮอร์โมนเพศหญิงอัณฑะมันก็จะฝ่อลงฝ่อลง
อือหือ
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะในอนาคตผมอยากมีลูกมันไม่ได้ไง
อืม
เขาก็จะมาฝากไว้ก่อน
อ๋อ
ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่คนที่จะมาฝากนี่ต้องอายุประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ว่าจริงๆเท่าไหร่ก็ได้ครับจริงมันแบ่งเป็น2อย่างครับ
ครับ
ฝากไข่กับฝากอสุจิแล้วจริงๆมีฝากตัวอ่อนด้วย
ครับ อ่าฮะ
พวกนี้ต่างกันหมดเลย
ครับ
ผู้ชายเราเนี่ยผลิตอสุจิได้ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยไปจนถึงตาย
อือฮึ ครับผม
เพราะฉะนั้นอยากฝากตอนไหนก็ได้แล้วคุณภาพมันจะลดทีละนิดนอกจากเราจะไปทำอะไรกับมันอย่างเช่นแบบเฮ้ยประสบอุบัติเหตุหรือไป
อ๋อ
take ฮอร์โมนเหมือนที่ผมบอก
สมมุติจะมาฝากอสุจิต้องมีกระบวนการต้องเริ่มขั้นตอนยังไงบ้างครับ
อันแรกเลยคือต้องตรวจก่อนว่าจริงๆมันฝากได้ไหมเพราะการฝากมันคือการ
ครับ
freeze บางทีน้ำเชื้อเราอ่ะมันไม่ได้ดีพอที่จะ freeze เพราะฉะนั้นอันแรกคือตรวจก่อนทีนี้การตรวจเนี่ยให้ดีคือควรงดหลั่งมาก่อน 2-7 วัน สมมุติว่าแบบบางคนแบบไม่ได้หลั่งเป็นเดือนอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ควรจะหลั่งทิ้งก่อน
อ๋อ
หรือว่าบางคนบอกว่าแบบเพิ่งหลั่งมาเมื่อวานเนี้ย
อ่าฮะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวอีก 2-3 วันค่อยๆมาเจอกัน
<laughs> เร็วเกินไป
ถามว่าทำไมเพราะว่าปกติแล้วว่าเวลาที่เรามีเซตค่าพวกอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องแบบมีไปดูเทียบกับค่า standard เนาะค่า standard อ่ะผู้ชายมันงดหลั่งมา
ครับผม
2-7 วัน
ของพี่กุ้ง2 ถึง 7 วันป่ะ
จริงๆเรื่องนี้มันเป็น sensitive ของผู้ชายนะครับ
อ่าฮะ
คือเวลาที่แบบสมมุติว่าแบบผมจะเก็บแบบเรามีทำเด็กหลอดแก้วอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเก็บตัวอ่อน
อ่าฮะ
เราก็ต้องบอกคุณสามีว่า งดหลั่งมาก่อน 2-7 วันนะครับก่อนวันเก็บบางคนก็แบบมาแบบกระตุกที่เรางดขนาดนั้นไม่ไหว
ครับ ครับ โอ้โห
อ๋อก็มีไว้ผมว่าแบบเอาเป็นว่าเอาว่าผมเข้าใจว่าอดทนหน่อยนะครับนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
อ่ะ อ่า แล้วเราต้องไปตรงไหนครับ
เดี๋ยวเราลงไปเก็บที่ห้องแลบชั้น2กันครับผม
ครับโอเค
เดี๋ยวลองดู
พี่ตุ้มเปลี่ยนชุด
ครับตอนนี้นะครับผมเข้ามาในห้องเก็บอสุจิครับ ผมเคยรู้มาว่าอสุจิเนี่ยถ้าเกิดว่ามัน ถ้ามันออกมาแล้วแล้วมันเจอสภาพอากาศภายนอกแล้วมันจะตายเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับมันไม่ตายครับ
เหรอครับ
ใช่ครับแต่คือไอตัวอสุจิเนี่ยที่เราเข้าใจว่าเราอาจจะเข้าใจตอนมันอยู่ในทิชชู่หรือเปล่า คืออย่างนี้คือปกติแล้วพอเรามาปุ๊บอะเราจะเห็นว่ามันละลาย
ครับ ครับ
คือตอนที่มันออกมาอันแรกอะมันจะดูเป็นแบบเป็นก้อนๆถูกไหมครับเป็นก้อนๆเจลๆแล้วหลังจากนั้นอะมันจะมีข้างในมันจะละลายของมันครับอสุจิอะวางเฉยๆอยู่ได้นานเป็นวันเลยนะครับ
อ่า ครับ อืม อ๋อเหรอครับ
ไม่ตายไม่ตายครับแต่ถ้าเราวางไว้เฉยๆแล้วเราเอาไปใช้อะ
ครับ
คุณสมบัติในการที่จะผสมกับไข่อะไรอย่างเงี้ยมันลดลงถ้าเราจะใช้อะเราต้องรีบแยกตัวอสุจิกับน้ำอสุจิออกภายในครึ่งชั่วโมงครับ
ครับผม
แต่ถ้าเราเหมือนแบบทิ้งไว้เฉยๆมันก็ว่ายเล่นของมันครับ
อ๋อ <laughs> ครับ
จริงครับ
แล้วห้องนี้มันต้องยังไงบ้างครับกระบวนการ
เดี๋ยว ให้น้องนักวิทยาศาสตร์ผมอธิบายดี
ครับ
ได้ค่ะอัน
กว่าครับ
ครับผม
นี้จะเป็นกระป๋องเก็บน้ำเชื้อนะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ให้ไว้เลย ได้ไหม
เดี๋ยว
ก็ไม่คืออย่างนี้ก็ไอกระปุกเนี้ยเห็นไหมครับมันก็จะเป็นกระปุกปลอดเชื้อแล้วก็ที่สำคัญคือเห็นไหม
อ๋อ อ๋อครับ ครับ อ๋อ
มันปากกว้าง
ครับ
เพราะว่าบางคนเดี๋ยวเก็บแล้วมันกระชอกเฮ้ยนี่ผมพูดจริงนี่ผมพูดจริงนี่ผมพูดจริงเพราะว่าบางคนอ่ะเก็บแล้วแบบมันได้จึ๋งนึงเพราะว่าแบบอ้าวขอโทษมันเลอะ
อ๋อครับ อ่ะ ครับ
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลากระปุกเก็บอสุจิที่ดีต้องปากกว้างครับผม
ครับ
ก็คืออันนี้จะเป็นกระปุกเก็บ sperm ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เสร็จแล้วพอเก็บเสร็จแล้วก็จะเปิดตัวพาสบอลออกแล้วก็วางตะกร้า
นี่พาสบ็อกนี่
เปิดปึ๊บอ๋อแล้วก็วางไว้ในนี้
ใช่
ใช่ค่ะจะเป็นตะกร้าวางเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
จากนั้นก็กดกิ่งเพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ห้องแลบค่ะ
ตรวจคุณภาพนี่คือตรวจคือดูอะไรครับ
โดยทั่วไปอ่ะมันมีดูใหญ่ๆได้อันที่หนึ่งเลย
ครับ
ดูปริมาณก่อนหลังออกมาได้เท่าไหร่
ปริมาณ อ่าฮะ
ผู้ชายมักจะโมว่าหลังเป็นลิตรถูกไหม <laughs> คือจริงๆแล้วแบบไม่เต็มจริงๆส่วนมากก็ติดก้นขวดอ่ะทั้งนั้นอ่ะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบไม่เคยมีใครเต็มนะส่วนใหญ่ก็ <laughs> มันก็ได้แค่นี้แหละ
ครับผม
อันที่หนึ่งดูปริมาณก่อน
ครับปริมาณ
อันที่สองดูว่าเฮ้ยใน1 cc อ่ะมันมีสักกี่ตัวอันที่สามดูว่ามันเคลื่อนที่ดีไหม
ครับ
การเคลื่อนที่เนี่ยมี4แบบ มันจะมี A B C D
อ่าฮะ
A ก็คือแบบเหมือนวิ่งไวเลย
อ่ะ
B ก็วิ่งนะช้านิดนึง
ช้านิดนึง
C คืออยู่นิ่งๆขยับ
ครับ แค่กระดึบกระดึบ
ขยับหางขยับหาง
อ๋อ
ส่วน D เนี่ยอยู่นิ่งไม่รู้หมายถึงว่ามันจะอยู่นิ่งๆไม่รู้ว่าไม่ขยับหรือตายดูรูปร่างมัน
อืม ครับ
ว่ารูปร่างเนี่ยหัวตัวหางเป๊ะไหมคนไข้มาเข้าใจว่าอสุจิทุกตัวมันหน้าเหมือนกันหมดสมมติอสุจิ200ตัว
ครับ
ปกติแค่8ตัวก็พอแล้วนะเราดูแบบตัวที่แบบหัวเป๊ะตัวเป๊ะแล้วหางเป๊ะ
อ่า อ่าฮะ
บางทีแบบสมมติหางขดก็ไม่เอาละ
ครับ
หรือบางทีมีหางสองหางมีหัวกลมเกินไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เจ๊งเหมือนกัน
อ๋อต้องเลือก
ใช่ครับ
อ่ะถึงเวลาครับไปเชิญ
ยังไงเนี่ย
พี่ก็เก็บไว้สิ
ได้แหละครับ
เฮ้ยเจ็บจริงอย่างเนี้ย ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศภายในมันจะเงียบๆครับแล้วก็ ก็จะมีภาพยนตร์ให้ได้ชมครับก็จะมี ทั้ง เอเชียยุโรปแล้วหลังจากนั้นก็ นะครับเมื่อเราได้อสุจิอ้าวคุณหมออยู่นี่ <laughs> ตกใจ
อ๋อครับ
คุณหมอครับพอเราได้อสุจิแล้ว
ครับผม
เอาไปทำอะไรต่อครับ
อ๋อเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็จะเอาไปรอให้มันละลายเหมือนที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ไปรอมันละลายก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตรวจครับประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ ชั่วโมงหนึ่งครับ
ก็ได้ผลครับผม
A few moments later.
เรามาดูกันดีกว่าว่าไอตัวอสุจิเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม
เนี่ยครับเราจะเห็นไหมอสุจิเต็มไปหมดเลย
โอ้
มีตัวที่วิ่งเห็นไหมเหมือนเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟัง
ครับผม
มันจะมีตัวที่วิ่งแบบโอ้วิ่งดีตุ๊ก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 
วิ่งเป็นเส้นตรงยังมีเลย
บางตัวก็อยู่นิ่งๆของเขาเฉยๆ
ครับ
อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นในอสุจิในหนึ่งหลังของผู้ชายอ่ะมันมีหลายอย่างมากเลยสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำของคุณผู้ชายทุกคนคืออสุจิดูภาพรวม
อืม ครับ
สิ่งที่บางทีเราเข้าใจผิดกันมากๆเลยผมยกตัวอย่างเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยใน1 cc นะต้องมี16ล้านตัว
อ่ะใช่ครับ
บางคนบอกว่าแต่ฉันมี15ช่างก็คือขอโทษช่าง คือหมายความว่ามันไม่เป็นไรคือเวลาเราดูภาพรวมครับถ้าสมมติว่ามันวิ่งดีมันอะไรดีเฮ้ยมันโอเคดูภาพรวมว่าคนเนี้ยพอจะมีลูกตามธรรมชาติพอไหวไหม
<laughs> อ่า ครับ อืม ครับ ไหวไหม
หรือถ้าเขาบอกว่าโอ้โหมันน้อยมากเลยเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีเราก็จะมีวิธีแนะนำเขาอย่างนี้
มันสามารถแก้ไขอะไรได้ไหมครับ
ของผู้ชายเนี่ยมันมีเหตุและปัจจัยหรือเปล่า
ครับ
ถ้ามันไม่มีเหตุและปัจจัยแก้ไม่ได้
อ๋อ
อย่างเช่นสมมุติว่าเราเนี่ยผิดปกติมาตั้งแต่พันธุกรรมเลย
ครับ
อัณฑะเราจะเล็กนี้ ฟังดูทะลึ่งเนาะคือหมายความว่าถ้าเราเคยคำอัณฑะไหมครับ
ครับ
เนี่ยปกติอย่างนี้เราไม่ได้เตรียมเนาะ คืออัณ
<laughs>
ฑะผู้ชายมันก็จะประมาณนี้
อ่า
แต่ผู้ชายบางคนอัณฑะเล็กแค่นี้
อ่า
เพราะฉะนั้นถามว่าอย่างเงี้ยแก้ได้ไหม ไม่ได้ยกเว้นอัณฑะแบบนี้แล้วมีเหตุอย่างเช่นเราไปปักยา
อืม
เล่นกล้าม
เล่นกล้าม
อัณฑะมันจะเล็กลงจริงนะแต่ว่าพอเราหยุดยาแล้วเราให้ยากลับมาถ้าภาษาแบบของที่ฟิตเนสเรียก reverse เคยได้ยินไหมเขาจะไป
ครับ
reverse กัน
อ่าฮะ
อัณฑะมันจะกลับมาได้
กลับมาได้คุณภาพของอสุจิก็รู้เรื่องปริมาณแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็จำนวน
การเคลื่อนที่
การเคลื่อนที่
ครับ
และรูปร่างครับ
อันสุดท้ายก็คือรูปร่างปกติรูปร่างเนี่ยมันก็จะมีส่วนหัว
ครับ
ส่วนตัวแล้วก็ส่วนหาง
ส่วนหาง
ใช่ก็คือพวกนี้มันก็จะมีบอกว่าเลยว่าโอเคหัวนะต้องเป็นหน้าตาแบบนี้
ครับ
ตัวแบบนี้หางแบบนี้สมมติหางบางตัวงอ
อ่า
เอ้ยไม่ได้สิคืออย่างนี้เวลาที่เราดูเนี่ยเราเห็นว่าอุ้ยอสุจิมันเยอะมากเลย
ไม่ได้ ครับ
คือเวลาที่เราดูพวกรูปร่างเนี่ยจะสุ่มมาดู200ตัวเอง เรา
อืม
ดูแค่200ตัวนะครับ
ครับ
เราต้องการปกติอ่ะ 4% เพราะในธรรมชาติอ่ะมันก็จะเหมือนแบบสกรีนไปอยู่แล้วตัวไหนที่แบบวิ่งไม่ดีมันก็จะตกม้าตาย
ครับ ตกไป ตกมาตายไปเอง
ตั้งแต่ตอนที่ปากมดลูกเลยเพราะฉะนั้นการที่อสุจิเนี่ยมันจะเข้าไปผสมกับไข่ได้คิดดูนะครับมันต้องผ่านช่องคลอด
อ่าฮะ ครับ
ช่องคลอดนี่มีความเป็นกรดเหมือนกระทะทองแดงเลย อ้าวจริงๆจริงๆจริงๆช่องคลอดเนี่ยมันคือกระทะทองแดงของอสุจิเลยนะ
โอ้โห ครับ
เพราะว่าอสุจิมันดูแบบส่วนใหญ่มันเป็นเบสมันจะค่อนเบส
ครับ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องแบบ survive กระทะทองแดงก่อน
โอ้โห
เราเข้าประตูนึกภาพเหมือนแบบเราไปตีปราสาทอะ
ครับ
ไปเข้าไอตัวปากมดลูก
ครับ
ปากมดลูกก็จะแบบคัดไปอีกตัวไหนไม่ดีให้ออกไปนะ
ครับ
เข้าไปก็สู่ที่เวิงว้างอันไกลโพ้น
อือหือ
ก็คือในโพรงมดลูก
ครับ
อันไหนวิ่งไม่ดีก็ไปไม่ถึงนะฮะ
ครับ
พอมีโพรงมดลูกต่อไปท่อนำไข่กว่าจะไปเจอไข่
โอ้ผมนึกถึง Ant-Man ในมาเวล
I love you, Cassie.
เลยตอนเนี้ย
ไม่ผมว่า concept ประมาณนั้นอ่ะมันเหมือนเราอ่ะโดนปล่อยไปทะเลทรายซาฮารา
ประมาณนั้นเลยอะ ครับผม
ตัวไหนจะเจอแอ่งโอเอซิสของเรา
โอ้โห
จริงๆจริงๆครับมันลำบากมากเหมือนกันนะมันลำบากครับผม
คุณหมอครับแล้วนี่คือห้องอะไรครับผม
อันนี้คือห้องผ่าตัดครับก็ตรงเนี้ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นที่ส่องกล้องโพรงมดลูก
อืม
สมมติผู้หญิงบางคนมีติ่งเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะทำความสะอาดก่อนเพื่อให้เขาได้ท้องได้
ครับ
ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราเอาไว้ดูดไข่เวลาที่จะทำเด็กหลอดแก้วผู้ชายเราปล่อยน้ำเชื้อได้ถูกไหม
อ่าครับผม
ผู้หญิงปล่อยไข่ไม่ได้
ไม่ได้
เราก็ต้องเหมือนแบบก่อนที่เราต้องไปจิ้ม
ไปเอามา
ไปเอาออกมาเพื่อจะผสมกับน้ำเชื้อของผู้ชายครับ
ห้องนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นห้องที่ผู้หญิงต้องมา
ผู้ชายมาด้วย
เอาเหรอครับ
ผู้ชายมาแต่ส่วนใหญ่จะนั่งตรงนี้ครับเป็นกำลังใจเวลาใส่ตัวอ่อน คอนเซปต์เราคือเหมือนรับลูกกลับบ้านไงคือเวลาที่พอเราได้ตัวอ่อนเราจะใส่ครับเราจะเห็นภาพจากตรงนี้ไอ้ตรงสกรีนเนี้ยมันจะต่อกับไอ้ตัวกล้องจุลทรรศน์ข้างใน
อ๋อ ครับ ครับ
คุณพ่อก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
คุณแม่ก็จะอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
เราก็ทีมเราก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะใส่ตัวอ่อน
ครับผม และห้องข้างๆนี้ก็คือเป็นห้อง
เป็นห้องเพาะเลี้ยงตัวอ่อนเราครับก็คือห้องนี้ ส่งไข่ไป
ส่งไข่ไป
ห้องนู้นส่ง sperm มาเรามาเจอกันตรงห้องนี้ที่เป็นอยู่ห้องตรงกลาง
อ๋อ
เราก็จะเอาแบบไข่กับผสมไข่กับ
ครับ
sperm ผสมกัน
ครับ
กลายเป็นตัวอ่อน
การเป็นตลอด
ปกติละกันก็เกิดในตัวผู้หญิงถูกไหมครับแต่อันนี้เราออกมาให้มันเกิดข้างนอก
ครับ ข้างนอก
เกิดข้างนอกพอเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็นตัวอ่อนเรารู้อยู่แล้วว่าตัวอ่อนเนี่ยมันฝังตัวที่ประมาณ
อ๋อ
5-7 วัน
อือฮึ
หลังจากผสมเราก็จะเลี้ยงเขาอยู่ใน condition ที่แบบคล้ายคลึงในโพรงมดลูกเขาเรียกว่าเป็นแบบไอเครื่องเพาะเลี้ยงตัวอ่อน
ครับ
5-7 วันครับ
ครับ
แล้วก็ freeze ไว้
ฟรีซไว้
แค่นี้ครับมันฟังดูง่ายแหละครับ
เรา ใช่
<laughs> คือผม simplify มันแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็อ๋อมันก็จะมีแบบเฮ้ยน้ำยานี้ต้องใช้อันนี้ต้องเปลี่ยนตอนนี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีรายละเอียดของมันเยอะมากเลยครับ
อืม
พูดได้เป็นวันเลย
โอ้โห
อันเนี้ยเวลาที่เราแบบเราส่งไข่ไปอ่ะ
ครับผม
เราก็จะส่งผ่านตรงนี้ครับ
อ่า
ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบห้องเพาะเลี้ยงตัวอ่อนเราครับผม
อืม
แอบดูได้เพราะว่าไม่เราไม่อยาก
เพราะว่าห้องนู้นเนี่ยเป็นห้องปลอดเชื้อที่แบบไม่สามารถเข้าได้
อันนั้นสะอาดมากๆมากๆครับ
ครับผมแล้วก็จะ
ใช่ครับ
มองผ่านห้องนี้ไปนี่
ใช่ครับ
ในการผสมครับ
ก็อันนี้หลังจากที่ผสมเสร็จแล้วอ่ะเราก็จะใส่ในเครื่องเลี้ยงตัวอ่อน
ครับ
เครื่องเลี้ยงตัวอ่อนเนี่ยพอเราใส่ไปปุ๊บปัจจุบันเนี่ยมันจะเห็นหมดเลย สมัยก่อนอ่ะเราต้องเปิดดูยิ่งเปิดโอกาสตัวอ่อนยิ่งดีน้อยลงจินตนาการเราเป็น
อืม
sperm กับไข่
ครับ
เราก็ไปอยู่ในพุงคุณแม่เนี่ย
ครับ
เราเคยเห็นแสงไหมครับเราไม่เคยโดนอะไรเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงตอนนี้เราพยายามจะเลี้ยงในระบบปิดมากๆตัวอ่อนมันเริ่มแบ่งตัวแล้วครับ
อืม โอ้นี่แบ่งตัวได้
เนี่ยมันก็จะแบ่งจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8ไปเรื่อยๆพอถึงประมาณสัก 16-32 เซลล์มันจะเริ่มแปลงร่าง
อ๋อ
เหมือนผมชอบเวลาผมอธิบายคนไข้ผู้ชายมันจะบอกว่าเหมือนโปเกมอนคนไข้ผู้ชายเข้าใจ มันจะกลายเป็นตัวอ่อนระยะฝังตัว
แตกเซลล์แตกอ่า
พอแตกตัวเนี่ยเห็นเริ่มรวมร่างแล้ว
รวมร่าง
เพื่อเพิ่มพลังแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวพวกเนี้ยจะเอาไปตรวจพันธุกรรมเอาไป freeze เอาไปใส่
อืม
ก็เรื่องของเราครับ
ครับ
ประวัติศาสตร์ของการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยมันไม่นานเท่าไหร่
ครับ
คนเด็กหลอดแก้วคนแรกของโลกเนี่ยอายุไม่เท่าไหร่ไงไม่ถึง50เลยครับแต่เราพบว่าจากสถิติโลก
อืม ครับ
เรา freeze ได้ประมาณ30ปี
โอ้30 ปีเลยเหรอ
ใช่ครับคือไอสถิติโลกเนี่ยก็คือส่วนมากจะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่ที่ทำไปเมื่อนานมาละ
ครับ
เราก็ freeze ไว้หมายถึงได้ลูกครบละ
อ่าฮะ
freeze ไว้แล้วทีเนี้ยที่อเมริกาเขาบริจาคตัวอ่อน
ครับ
อีกพอครอบครัวหนึ่งแบบไม่มีลูกสักทีก็เอาเนี้ยมาละลายหลังจากผ่านไปแล้วเป็น
อ่าฮะ
20-30 ปี
ครับ
แล้วก็มาใส่ครับผม
วันนี้เราได้เห็นทั้งการเก็บอสุจินะครับการเก็บไข่ต่างๆนะครับนอกจากการที่ช่วยเหลือในการเรื่องการมีบุตรยากแล้วครับคุณหมอครับมันช่วยเรื่องอะไรได้อีกไหมครับ
ในอนาคต
ครับ
อันใกล้มากๆมันจะช่วย ยืดความสาวของผู้หญิงได้ครับ
อืม
ผมว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
ครับ
คือปกติแล้วผู้หญิงอะต่างกับผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยเราแบบสมมติ 70 80 ถ้ายังหลังได้ก็มีลูกได้
ครับ
แต่ผู้หญิงอะพอ 50 หมดเมนละ
อ่ะ
ก็หมดสิทธิ์ละกับการมีลูก
ครับ
พอหมดประจำเดือนละผู้หญิงเป็นยังไงครับ ก็จะเริ่มโรยราลงถูกไหมเพราะว่าฮอร์โมนเขาหมดด้วย
อ่า
ปัจจุบันเนี้ยเวลาพอเราแบบเริ่มโรยรา สิ่งที่เราทำก็คือเราก็ต้องไปทำนู่นทำนี่ถูกไหมแต่ว่าเราสามารถคงความสาวเราไว้ได้
อืม
ผู้หญิงมีรังไข่สองข้าง
ครับ
เราเฉือนชิ้นเนื้อมานิดๆ เก็บ freeze ไว้ก่อนนะเอาไปแช่แข็งไว้
ครับ
แล้วพออายุหมดเมนหมดใช่ไหมเอาไปแปะของเราเอง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะยืดการมีเมนได้
อืม
หมดเมน 50 ก็อาจจะกลายเป็น 60และแทนที่เราจะเหมือนแบบเริ่มโรยราตอน
อ๋อ โรยรา
50 เรายืดเวลาการโรยราได้ ด้วยฮอร์โมนตัวเอง
อ๋อ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นผมว่าในอีกประมาณไม่กี่ปีเนี้ยครับ
ถ้าเกิดใครสนใจที่แบบมีบุตรยากหรืออยากจะมาตรวจเช็ค sperm เช็คอสุจิว่าแข็งแรงขนาดไหนคุณหมอมีช่องทางการติดต่อยังไงได้บ้างครับ
ของเราก็ Dionysus Fertility Center นะครับ ก็ Facebook
ครับ
YouTube IG TikTok
อ่า
ก็มีหมดครับ แล้วก็มี Line Official เพราะฉะนั้นก็ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยครับ
นี่แหละครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครพ่อแม่คนไหนที่อยากจะมีบุตรแล้วก็อาจจะแบบมีบุตรยากไม่ติดสักทีนะครับมาปรึกษาได้ที่นี่เลยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ด ๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับอยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
เอางี้พี่เก็บจริงเผื่อพี่อยากดูของตัวเองด้วย
เอาเมื่อกี้ผมเคยถามไงว่ากังวลไหมครับ
จริงๆไม่ได้อยากดูหรอก
แต่ประเด็นอยากเห็นเผื่อพี่จะดูว่า work ก็ work ไม่ work ก็ของคนอื่น เราไม่ได้หลอกเราบอกของคนอื่นก็ได้
แล้วบอกมาดูของคนอื่นไปดีกว่าเลยอย่างเงี้ยดูแบบ
ได้นะก็ได้แต่ประเด็นคือพี่ต้องอยู่ในห้องนี้แป๊บหนึ่ง